ครับผมกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อนะครับในช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ต้องถือว่าเป็นประเทศที่ประชาชนเขาเนี่ยอยู่กันด้วยความสงบสุขซะเหลือเกินนะครับเขาและเขาก็มีคุณภาพชีวิตเนี่ยที่ถือว่าติดอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับแล้วล่าสุดครับตอนนี้เขามีการลงประชามติไปนะครับเป็นการลงประชามติเพื่อสอบถามความคิดเห็นของประชาชนนะครับว่าสมควรจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาตั้งไว้นะครับเขายื่นไปเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ค่าแรงขั้นต่ำของผู้คนในประเทศเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง สวิสฟรังก์นะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
แปดร้อย บาท อันนี้ แปดร้อย บาทนี่ไม่ใช่ต่อวันหรือว่าต่อเดือนนะครับต่อชั่วโมงนะครับ
อือฮึค่ะ
ถือว่าถ้าเกิดมตินี้ผ่านขึ้นมาเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ก็จะกลายเป็นประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในโลกไป
อืมค่ะ
นะครับอืม
ก็จากเอ่อผลนับคะแนนประชามติที่มีขึ้น
อ๋อลงไปแล้วเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ครับผม
เมื่อวานนี้ ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็ชี้ว่ามีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงกว่าเจ็ดร้อยละเจ็ดสิบหกนะคะ
ครับ
คัดค้านข้อเสนอของเอ่อสหภาพแรงงาน เอส จี บี ค่ะ
อ๋อเป็นสหภาพที่เกี่ยวกับว่าเรื่องเกี่ยวกับแรงงานนั่นเองนะครับน่าแปลกใจด้วย
ใช่ค่ะโดยที่ ค่ะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านค่ะ
ครับ
โดยที่สนับสนุนโดยพรรคสังคมนิยม แล้วก็พรรคกรีน ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านนั่นเองอะนะคะ
อ๋อครับผม
เขาบอกว่าต้องการที่จะเอ่อกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบสอง ฟรังอย่างที่คุณอิทธิเดชบอก
ครับ
ก็คือ ยี่สิบสอง ฟรังต่อชั่วโมง หรือว่า สี่พัน ฟรังต่อเดือน คิดคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ
อืมครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าเป็นคนงานในบ้านเรานี่ต้องก็ต้องบอกว่าพระเจ้าช่วยเลยนะครับเงินเดือนขั้นต่ำนะครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กับอีกแปดร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ประชามติที่ออกมานี้นะครับเขาบอกว่า ไปตรงกับผลสำรวจที่เขาทำก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับก่อนหน้าที่จะมีการลงประชามติเนี่ยเขาก็ไปสอบถามคนสวิตนะครับเขาบอกว่าคิดเห็นยังไงกับการที่สวิตเนี่ยจะกลายเป็นประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลปรากฏว่าคนสวิตเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยครับนะครับ
อ้าว ค่ะ
ยืนยันนะครับว่าไม่เห็นด้วยคือเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับคือเขาบอกว่าเขาก็อยากจะได้หรอกเงินเยอะๆนะครับแต่ผลข้างเคียงที่มันจะตามมาเนี่ยมันอาจจะร้ายแรงกว่าเงินที่ได้มาอีกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หนึ่งก็คือบริษัทหรือว่านายจ้างเนี่ยที่จะต้องเอ่อทำการเสียสตางค์เพิ่มในการจ้างลูกจ้างเนี่ย
ค่ะ
บางคนอาจจะแบกภาระไม่ไหวนะครับก็มีการตัดลดหรือว่าเลิกจ้างงานไปคราวนี้ก็คนตกงานเพิ่มขึ้นนะครับเศรษฐกิจก็จะมีการชะลอตัวนะครับในขณะที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเงินเยอะหมดเลยนะครับเงินเนี่ยใบใบใหญ่ก็จริงแต่ว่าซื้อของได้น้อยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับ สินค้าก็แพงขึ้นเช่นกันนะครับเพราะว่า เอ่อพอได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นสินค้าก็อาจจะขยับตามนั่นเองนะครับแต่โครงสร้างทางสังคมของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาแข็งแกร่งกว่าหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยอย่างบ้านเราเนี่ยพอรู้ว่าค่าราชการหรือว่าเงินเดือนใครขึ้นเนี่ยพ่อค้าก็ขึ้นตามทันทีเลยนะครับไข่จากใบละสองบาทก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสี่ บาทไปเลยทีเดียวแต่สวิตเนี่ยปัญหานี้ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่ารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับก็ปัญหานี้ก็อาจจะไม่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไอ้นั่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดไปดูในอีกมุมหนึ่งครับในมุมของคนที่เขาสนับสนุนให้ค่าราค่าจ้างหรือว่าค่าแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นเขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่องว่างทางรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจนในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนับวันมันจะห่างออกไปทุกทีนะครับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับคนชั้นชนชั้นใช้แรงงานเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะสามารถลดช่องว่างระหว่างความรวยกับความจนของคนในประเทศเขาเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ความเหลื่อมล้ำของสังคมเนี่ยก็จะแคบเข้านะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะก็ถึงแม้ว่าเสียงส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยนะคะกับการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำนี้นะคะแต่ว่า
อืมครับ
นักหัวหน้าเศรษฐศาสตร์ของ เอส จี บี ค่ะเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าประชามติเนี่ยจะไม่ผ่านนะคะแต่ว่า
ครับ
หลายๆบริษัทค่ะเขาก็เริ่มมีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำตามนโยบายนี้แล้วนะคะก็คือสี่พันฟรังต่อเดือนนั่นเองนะคะ
อืมครับ ครับ
โดยที่ปีที่แล้วค่ะห้างสรรพสินค้าชื่อว่า Discounter Lidl นะคะก็ได้ปรับเงินเดือนขั้นต่ำตามที่กำหนดเอาไว้
ครับ อืมครับ
แล้วก็ ในปีหน้าภายในปีหน้านะคะก็คือร้านเสื้อผ้าชื่อดังอย่างที่เรารู้จักกันก็คือ เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย
อ๋อครับผม
เขาบอกว่าเขาก็จะเข้าตามนโยบายนี้ในปีหน้าด้วยเช่นกันค่ะก็คือการปรับเงินเป็น
อืม
สี่พัน ฟรังต่อเดือน
โอ้อย่างนี้ปีหน้านี่ผมไปสมัครเป็นพนักงานขายที่
ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม แถวพารากอนไม่รู้ทันหรือเปล่านะฮะ
<laughs> ค่ะ
เออขายของได้เงินเดือนแสนสี่แสนห้าก็ไม่เลวนะผมว่าผมเลิกอาชีพนักข่าวดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการลงประชามตินี่สวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่กี่ประเทศในโลกนี้เลยนะครับที่ให้สิทธิประชาชนเนี่ยอย่างเต็มที่ก็คืออำนาจเนี่ยอยู่ในมือประชาชนจริงๆนะครับทางรัฐบาลไม่ว่าจะมีการก่อนที่จะออกกฎหมายหรือว่ามาตรการหรือว่าพรบอะไรนี้นะครับเขาจะมีการถามความคิดเห็นของประชาชนกันก่อนนะครับก็คือการลงประชาพิประชามติหรือว่าการทำประชาพิจารณ์นะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอันไหนเนี่ยประชาชนไม่เห็นด้วยพอลงประชามติแล้วเสร็จประชาชนบอกยี่ไม่เอานะครับกฎหมายนั้นหรือว่าร่างอะไรต่างๆนั้นเนี่ยตกไปเลยทันทีนะครับแล้วประชาชนเขาเนี่ยเข้าใจในความเป็นประชาธิปไตยด้วยนะครับแล้วก็เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองและประเทศชาติเนี่ยเป็นสำคัญเลยไม่ได้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวเองหรือว่าพวกพ้องนะครับถ้าเขาเห็นว่ามาตรการนี้กฎหมายนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศชาติเขาเสียหายหรือว่าความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจกับประเทศอื่นๆเนี่ย สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะทำประชามติทันทีแล้วก็ทำให้ร่างนั้นเนี่ยตกไปเลยทันทีนะครับอืม
ค่ะ ก็ดีนะคะเห็นแก่ประเทศประเทศชาติเป็นสำคัญนะคะ
ใช่ครับอืม
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ
ครับ
เราจะไปที่ประเทศสหรัฐกันค่ะสหรัฐอเมริกานะคะณตอนนี้นะคะเขามีกฎหมายใหม่ออกมาตามร้านอาหารค่ะคุณอิทธิเดช
โอ้ครับ เป็นนโยบายใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะอ๋อ ขออภัยค่ะนโยบายใหม่ออกมานะคะว่าห้ามทิปพนักงานเสิร์ฟแล้วค่ะ
ครับ อ้าว ซะอย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ครับ